แล้วก็กดถ่ายรูป
ฝนมามืดเลยล่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ พี่ปอสู้ๆ สู้ๆไหม สู้ๆ โอ้ สู้ๆ
อ้าว
<laughs> นะคะ แม่ของพี่จักรีกับน้องภูเบศนะคะ ไม่อยากเห็นพี่กีอ่ะพี่กีไปทางไหนวะ
ถอย ถอย
ถอยถอยถอยลูกถอย
ถอยถอย
ถอยค่ะถอย ถอยค่ะคนสวย บอกพี่คนสวยถอยค่ะ ตะขอนะ คือนางต้องวางไว้แบบนั้นนะ ถ้านางยกตะขอปุ๊บอ่ะ พี่พลอยเททันที <laughs> พี่พลอยเทนางทันทีเลยนะคะ พอละไปของเพลินได้ล่ะ <laughs> ขี่ช้างรองเท้าก็ใส่ไม่ได้นะคะ
ถอย
หลาขี่สางไปโรงเรียนบ่ ฮะ
กว่าจะถึงหมด
<laughs> จักโล
สองโล
สามกิโลค่ะ
สอง
สามกิโลค่ะ
สอง
สาม
สอง
แม่มาสองยังไงถามอี
ตอนนั้นแม่บอกสอง
อีพอบอกว่าสาม ถามอีพอแล้ว มันอยู่บ้านเดียวกันบ่นี่เถียงกันเนี่ย <laughs> อีพ่อหนึ่งสองอีพ่อหนึ่งสาม ไม่ได้ใบหวยนะแม่ <laughs> ต้องออกเดินตั้งแต่กี่โมง ถ้าขี่ไป
หกโมง
ต้องออกเดินตั้งแต่หกโมง ขี่ช้างแทนรถไปโรงเรียน โอเคป่ะ โอเคบอส
ไปกลับบ้านไป
ไปกลับบ้านไป พอยัง พอแล้ววะ เกาะไปดิลูก ไปดูว่าพี่ปอจะเอากลับบ้านได้ไหม
ค่ะ
ไป พอแล้ว เอากระดิกแล้ว
ไป
กระดิกข้างไหน ข้างขวา เอ้ย ไม่ใช่สิ กระดิกข้างซ้ายไปขวา กระดิกขวาไปซ้าย
ไหนแวะอีก
พุ่นพี่กีน้องว่ากล้าไปสร้างมันหลายโพด พี่กีมาแล้วดูนะ ไปวะชีวิตบอกยังเป็นหมู ยืดกินสบายใจเชียวอยู่ จักรี พี่เวทถ่ายอยู่ นี่พี่ปอ เอา
อ้าว รีบไปใส่อยู่
รีบไปใส่ <laughs> เกาว่าสั่งรีบไปใส่
ทำไมรีบเดินไปเทไม่รอหนูเลยไหม ช้างเนาะคนเช็คช้างก่อนนะ เดินเช็คก่อนเถอะ
หนูหยุด
หมดหรือยัง
พร้อมยัง
หมดยัง อะไรหมดยัง ช้างน่ะหมดยัง
ช้างหมดหรือยัง มันมันเป็นหมู่บ้านช้างแล้วก็ถามว่าช้างเดินหมดหรือยังแล้วช่วงเย็นๆช้างเดินเยอะ กระดิกไปวะกระดิกไปวะเออ มาหน่อยกระดิกสั่งว่าไป พี่บอยไม่ฟังน้องเลย
แล้วเป็นม้าใหม่ก็
ดูท่ากระดิกนะคะดูที่ขาดูที่ขานะคะ เอาตะขอเกาะด้วยสิคะ ตะขอเกาะให้เบี่ยงโอเคตะขอด้วยเออ จับด้วยเดี๋ยวหล่นดูขา <laughs> พี่บอยนางห่วงกินมาก <laughs> โอ้ย เป็นลิโตนนี่โตนมาหน่อยกูเด้ <laughs> เอา ระวังเขาดำเอาของกินทั้งเทิงหัวอีกเด้อ <laughs> อ่ะแม่กับลูกนะคะ แม่พลอยจะไปกับพี่กรี <laughs> นี่โตนแต่มาหน่อยนี่แหละบังคับสั่งมาได้ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ให้ตามอีพี่หนียาวๆด้วยแม่ <laughs> อันอัน แม่ควานก็จะได้ทายมั่งบ่ได้ทายมั่งเด้อที่คอยคอยเป็นช่วยน้องโอปอนะคะเพราะว่าพี่วิทย์เขาขี่เชือกนู้นอยู่นะคะ อ่าพี่จักรี จักรีคือเดินยังไง <laughs> แม่ก็ชิแลนตามลูกเด้อบัดนี้
ต้องเดินเร็วเดินช้าๆ
เดินช้าๆเดินช้าๆเนี่ยน้องขี่น้องขี่โต๊ะข้างหลัง
สงสารมากหน่อยนะคะ
สงสารม้าใหม่หน่อยนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะแม่ขาเดี๋ยวไปดูม้าใหม่กันนะคะ